สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาถัก กิ๊บกันนะคะ กิ๊บแบบเนี้ยลักษณะนี้ เห็นไหมคะ เราจะมาถักกิ๊บน่ารักน่ารักติดผมกันแบบเนี้ย นี่ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็มีกิ๊บ ตัวละบาท เข็มโครเชต์ เราจะใช้ กรรไกรแล้วก็ ปืนกาว หรือเพื่อนๆท่านไหนไม่มีปืนกาวเราก็สามารถใช้เข็ม เข็มเย็บผ้าเรานี่แหละค่ะ อย่างลักษณะนี้ เย็บของ ที่กิ๊บได้หรือเราใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ถักกันเลยนะคะ วิธีการถัก ไหมพรมยังไงก็ได้ แบบไหนก็ได้ ไหมพรมเราที่เหลือๆเราสามารถนำมาถักได้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ ของยี่ห้ออะไรก็ได้เราสามารถถัก ได้ทั้งนั้น เรามาเริ่มต้นด้วยการถักห่วง ทั้งหมดสิบสาม ถักโซ่ทั้งหมดสิบสามโซ่นะคะ เริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วเราจะลง นับย้อนกลับมาหนึ่ง สอง สาม ลงที่หลักที่ สี่ อย่างนี้นะคะ ทั้งหมดสิบหลักค่ะ เริ่มต้นถักกันเลย หนึ่ง อันนี้เป็นหลักที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะลงตรงหลักเดิมตรง ตรงห่วงนี้นะคะ เพิ่มอีกจะได้รูป ที่เป็นหักมุมโค้งเป็นรูปโค้งๆอีก เพิ่มลงไปอีกจากของเดิมที่เป็นหนึ่งอยู่แล้วเราเพิ่มไปอีกสี่ สี่หลักนะคะ ก็เป็นห้าใน ห่วงโซ่ ตรงโซ่เดิม กลายเป็นห้า อย่างนี้ค่ะ ที่เป็นเส้นไหมเลยออกมาเราก็ถักทับไปเลย กลายเป็น เราเก็บเส้นไหมไปพร้อมๆกันไปเลย นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักเพิ่มลงไปอีก ให้ได้ ห้าหลักเหมือนกันรวมจากของเดิมที่เราเริ่มต้น ให้ได้ห้าหลักไม่นับโซ่หลักโซ่ ลงตรงหลักโซ่ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ตัดไหม นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ ตัดไหมแล้วก็ซ่อนได้ เราซ่อนได้ไว้ด้านหลัง ของชิ้นงาน นี่นะคะ ที่เลยๆออกมาเราก็ตัดออกนิดหน่อย อันนี้คือด้านหลังของชิ้นงาน อันนี้คือด้านหน้าของชิ้นงานนะคะ จะได้ลักษณะนี้ นี่ค่ะ แล้วเราจะมาเริ่มติดกาวกัน เรามีปืนกาวไว้สำหรับติดกาวแล้วก็กิ๊บ แบบนี้นะคะ จะง้างกิ๊บออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตรง อีกด้านหนึ่งที่เราไว้ เหน็บผม อันนี้นะคะ เราจะมายิงกาวตรงติดตรงนี้ก่อน ยิงกาวติดตรงนี้ อันนี้มันใกล้หมดแล้ว แล้วก็ติดกาวลงไป นี่ค่ะ ติดตรงหัว มันเป็นยืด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  ติด ติดกาวได้เลยออกมาแล้ว ใกล้หมดแล้วด้วย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะได้ในลักษณะนี้ จะเปื้อนหน่อยเพราะว่า ติดกาวผ่านกล้องมองไม่ค่อยเห็น ตัวนี้จะไม่สวยหน่อย อันนี้จะเลยออกมา จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนี่ย สามารถทำตามกันได้นะคะ อีกรอบหนึ่ง ติดกาวผ่านกล้องรู้สึกว่ามัน จะเก๊ๆกังๆสักหน่อย มาเลือกอีกรอบหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่เพจ นัด รัก ที่ YouTube นัดรักนะคะ เป็นน้องใหม่ YouTube ทำโครเชต์ เพื่อหารายได้ ช่วงโควิดค่ะ บ๊ายบาย ติดตามผลงานกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย